สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับนะคะสู่คลิปดวงความรักของชาวราศีกุมลัคนากุมนะคะ ชาวราศีกุมลัคนากุมคือผู้ที่เกิดในวันที่ ยี่สิบ มกราคมถึง สิบแปด กุมภาพันธ์นะคะนี่เป็นการอ่านดวงความรักของคุณในเดือนมิถุนายนนะคะ ใครก็ตามค่ะที่มีลัคนาเนาะดาวจันทร์ดาวอาทิตย์ดาวศุกร์ค่ะสถิตในราศีดังกล่าวสามารถดูควบคู่กันไปได้เลยนะคะ ช่องนี้จะเป็นการดูแบบโหราศาสตร์ตะวันตก เพราะฉะนั้นการนับวันที่ก็จะไม่ตรงกับโหราศาสตร์ไทย แต่ถ้าตัวคุณเองมีความรู้สึกว่าคุณเป็นชาวราศีกุมนะคะที่อยู่ในโหราศาสตร์ไทยมาดูช่องนี้แล้วก็ใช่เช่นกัน ยินดีต้อนรับนะคะ โอเค เบื้องต้นเดี๋ยวเราจะไปดูดวงให้คนโสดกันก่อน แล้วก็ไปต่อกันกับคนที่มีคู่กรณีนะคะ ไม่ว่าสถานการณ์จะอยู่ในโหมดไหนก็ตามนะคะ ไปดูคนโสดกันนะคะ ซึ่งสถานการณ์ที่เกิดขึ้นบนคลิปสามารถเชื่อมโยงนะคะ ต่อเนื่องจาก อี พี ที่แล้วได้ หรือว่าเป็นสถานการณ์ใหม่ๆ เกิดขึ้นมาได้เลยนะคะ ขึ้นอยู่กับพลังงานนะคะของผู้ที่เข้ามารับชม แล้วก็ไพ่อยากจะสื่อสารส่งไปให้ใครเป็นพิเศษนะ อ่ะ มาดูกันค่ะ ขอไพ่หน่อยนะคะ ขอไพ่ให้ ชาวราศี กุมลัคนากุมคนโสดค่ะ คุณผ่านอะไรมา คุณเจออะไรมาคะ กลุ่มคนโสด คุณผ่านอะไรมา คุณเจออะไรมาคะ มีไพ่หนึ่งเหรียญ ราศีกุมบางท่านได้รับโชคลาภ ได้เงินเป็นพิเศษ ได้ของขวัญของฝากเป็นพิเศษ ได้อะไรที่เรียกว่าแบบ เอ้ย เกินคาดคิดอะ สำหรับไพ่หนึ่งเหรียญมันจะเป็นฟีลนั้นนะฮะ เด็กถือไม้ เนี่ยมันเป็นไพ่ของความสมปรารถนานะ หนึ่งเหรียญเด็กถือไม้ เดท แล้วก็มีไพ่สี่ถ้วย มันเป็นไพ่ของคนที่คนที่ได้คลิปเนี้ย พี่เชื่อว่าต้องมีคนได้ได้ได้ลาภ มีคนถูกลอตเตอรี่อะไรอย่างเงี้ย เออ อาจจะ บางคนก็ถูกแบบเกินคาด แต่บางคนก็ถูกแบบ นิดๆหน่อยๆ อาจจะมีความรู้สึกที่เสียดาย บางทีรู้สึกว่าน่าจะซื้อเยอะกว่านี้อะไรอย่างเงี้ย ที่ไปขอมา แต่มันเป็นไพ่สมปรารถนานะ พี่มีความรู้สึกว่าเป็นแบบนั้น อ่ะ จบไปกับเคสโชคลาภก่อนนะฮะ มาเคสที่สองสิ่งที่พี่เห็นเนี่ย สถานการณ์ในความรักความสัมพันธ์หรือเหตุการณ์บางอย่างที่จบลงไปเนี่ย คุณตั้งใจนะคะ ที่จะเริ่มต้นอะไรใหม่ๆ ถึงแม้ว่า เขาเรียกว่าไงอะ ถึงแม้ว่าคุณจะมีความรู้สึกว่ามันอาจจะยังไม่ใช่อย่างที่คุณอยากได้ เช่น ที่เรียนหรือที่ทำงานเป๊ะๆอย่างที่คุณอยากได้ตรงๆ แต่ไพ่ขึ้นมาบอกว่าถ้าคุณยังไม่ได้มีทางเลือกอื่นอะคว้าไว้ก่อนเถอะ เพราะไอ้ที่คุณคิดไว้อะมันมาจากความรู้สึกคุณไม่ใช่เรื่องจริง นั่นแปลว่าเรื่องจริงมันอาจจะดีมากกว่าที่คิด นะ สำหรับที่เรียนหรือที่ทำงาน ถ้ายังไม่มีช้อยอื่นให้คว้าไว้ก่อนนะคะ อ่ะ ไปดูกัน จะมีใครเข้ามาไหมอะ คนโสดชาวราศีกุมลัคนากุม ขอไพ่หน่อยค่ะ มีไพ่สองดาบ สองดาบหก หกไม้ พอเห็นไพ่ถ้วยพี่นึกแบบจะพูดหกถ้วย หกไม้ ไนท์ถือเหรียญ แล้วก็ไพ่ Justice นะคะ จากที่เห็นนะ มีเกณฑ์ที่ จะเป็นคนเก่าได้หนึ่ง แต่เคสที่สองสามารถเป็นความสัมพันธ์ที่เรียกว่าเข้ามาแล้วพัฒนาช้าแต่มั่นคง ใช้เวลาพัฒนาอย่างน้อยแบบหกเดือนขึ้นไปอะไรอย่างเงี้ย มีเกณฑ์ที่จะมีเข้ามาได้นะคะ สองคนขึ้นไปจากที่เห็นนะ ไพ่บางใบขึ้นมาสามารถบอกได้ แต่ไพ่บางใบไม่ได้บอก แต่พอดีว่าได้ไพ่สำคัญแค่นั้นเองนะคะ คราวนี้เสร็จเนี่ย ตัวคุณเองก็ต้องคิดแล้วแหละว่าคนไหนคือคนที่คุณอยากที่จะพัฒนาด้วย ซึ่งมันคือหนึ่งในนั้นน่ะที่เข้ามาจะเป็นคนที่คุณสามารถฝากผีฝากใครพัฒนาระยะยาวได้นะคะ เออ ไป มีนะ เอาไปดูกัน คนเก่านะ ถ้าคนเก่าอ่ะ คนเก่าเนี่ยเขาอยากกลับมาหาคุณไหม จริงๆแล้วเนี่ย คนเก่าอยากกลับมาหาคุณไหม ราศีกุมลัคนากุม ดูสิ มีไพ่ Justice ขึ้นราศีตุลค่ะ The Magician ค่ะ Knight ถือถ้วยค่ะ Queen ถือไม้ค่ะ อ่ะ ไหนดูซิ อยากกลับมาไหม พี่มองว่าเขาก็อยากกลับมานะ แต่การกลับมาในความสัมพันธ์ครั้งนี้เนี่ย จะดีหรือเปล่านะ ถ้ากลับมาจะเป็นยังไง Judgment เพราะว่า โชคชะตาบังคับให้กลับ มี Judgment มีสี่ดาบ วิวค่ะ มีไพ่เด็กถือดาบ พัดกันมาแล้วก็ต้องพลัดกันไปอยู่ดี เพราะว่าส่วนหนึ่ง ความสัมพันธ์นี้บางทีมันอาจจะเป็นช่วงจังหวะที่มาเพื่อที่จะตอกย้ำกับคุณว่าปล่อยคนนี้ไปเถอะ คนนี้ไม่ work เชื่อสิ อะไรประมาณนี้ เพราะในเคสของคนที่ได้หน้าไพ่นี้อาจจะมีความรู้สึกว่าแบบอาจจะยังรู้สึกเสียดายนะฮะ ยังรู้สึกรู้สึกเสียดายกับความสัมพันธ์นี้อยู่เลยว่าแบบเฮ้ย อยากไปต่อไม่น่าจบแบบนี้ ยังคิดถึงคนคนนี้อยู่ แต่ไพ่ก็เหมือนแบบโชคชะตาวนให้กลับมาเหมือนคนที่เรียกว่าจะหมดกรรมอ่ะ ทำให้ได้รู้ว่า เอ้ย อันเนี้ยมันไม่ work จริงๆเชื่อเหอะ อะไรประมาณเนี้ย คุณจะได้เรียกว่าสามารถแบบเดินออกมาจากความสัมพันธ์ได้อย่าง สะดวกใจไม่ติดค้างนะคะ อ่ะ ไปดูสิ ขอไพ่หน่อยค่ะ ทำอย่างไรจึงจะได้เจอกับรักครั้งใหม่ล่ะ ราศีกุมลัคนากุม คุณต้องทำอย่างไรถึงจะได้เจอกับรักครั้งใหม่คะ สองเหรียญ ห้าไม้นะคะ มีสองเหรียญ มีห้าไม้ แล้วก็มีไพ่เด็กถือถ้วย แล้วก็หกดาบนะคะ จากไพ่ที่ขึ้นมานะ สถานการณ์ ในความสัมพันธ์เนี้ย มันคือสภาวะการที่ไพ่เชียร์ให้คุณ move on หนึ่ง move on ไปจากสถานการณ์ที่เป็นอยู่ ให้ความสำคัญกับเรื่อง สองเหรียญน่ะ บางท่านยังอยู่ในโหมดของเหมือนแบบการเงินยังเป็นช่วงที่เดือนชนเดือนอยู่เลย หรือยังมีอะไรที่ต้อง balance มากกว่าจะเอาใจไปโฟกัสที่เรื่องความสัมพันธ์อย่างเดียวอะไรแบบนี้นะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยไพ่ขึ้นมาบอกเลยว่าหนึ่งให้โฟกัสที่เรื่องความจำเป็นในชีวิตตอนนี้ก่อน อะไรคือ priority หลักๆนะคะ สอง ในความสัมพันธ์นี้ตลอดระยะเวลาที่อยู่ด้วยกันเนี่ยมีไพ่ห้าไม้ คุณมีความรู้สึกว่า เวลาเราอยู่ในความสัมพันธ์หรือเวลาอยู่ในกลุ่มเพื่อนอย่างเงี้ยบางทีคุณรู้สึกแปลกแยกหรือเปล่า คุณรู้สึกไม่โอเคหรือเปล่า เวลาที่คุณไม่อยู่คนเหล่านั้นเอาเราไปพูดในแง่ที่ไม่ถูกต้องหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยสามนะคะ เด็กถือถ้วยขึ้นมาไพ่บอกว่าให้เชื่อเถอะว่าในเรื่องของความรักความสัมพันธ์น่ะมันไม่ได้จำกัดด้วยอายุนะ บางครั้งที่เรียกว่าที่ต้องเคยได้ยินสิว่าเนื้อคู่ยังไม่เกิดมันมีจริงนะที่บางคนอายุต่างกันมากๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะอยากให้เปิดใจนะคะแล้วที่สำคัญคือไพ่หกดาบขึ้นมาบ่งบอกว่าชีวิตคนเราไม่สามารถอยู่ที่เดิมตลอดไปได้นะคะเพราะฉะนั้นการเลือกที่จะเดินออกมาจากปัญหา แม้ว่าปัญหามันยังไม่ได้หายไปแต่เราได้พยายามแล้วแล้วมันก็จะค่อยๆมีเวมีการแก้ไขกันอยู่ที่เดิมไม่ได้ช่วยอะไร ประมาณนี้ค่ะโอเคจบไปแล้วนะคะสำหรับดวงความรักของคนโสดราศีกุมลัคนากุมค่ะเดี๋ยวเราไปต่อกันกับคนที่มีคู่กรณีกันนะคะ ไปค่ะ ไปดูรูปแบบความสัมพันธ์กันค่ะ ขอไพ่ให้รูปแบบความรักความสัมพันธ์ของคุณค่ะราศีกุมลัคนากุมนะคะ ราศีกุมลัคนากุมค่ะคุณผ่านอะไรมาคุณเจออะไรมา ในรูปแบบความสัมพันธ์นี้ระหว่างคุณกับเขามันเป็นยังไงขอดูหน่อยนะคะ The Fool นะคะ Strength นะคะ Temperance แล้วก็แปดไม้ สถานการณ์ในความสัมพันธ์ชัดเจนว่ามีความไม่แน่นอนนะคะ ไปไปกลับกลับกันอยู่เสมอ แล้วก็ เป็นความสัมพันธ์ที่มีคนหนึ่งอยู่ในโหมดค่อนข้างบังคับบัญชาการ follow เขาเรียกว่าไง ให้อีกฝ่ายหนึ่งเป็นคน follow ให้อีกฝ่ายหนึ่งเป็นคนตามตาม อีกคนหนึ่งเดินนำหน้าอีกคนหนึ่งก็จะต้องเป็นผู้ตามตลอด และสถานการณ์ในความสัมพันธ์ก็อยู่ในโหมดที่ไม่ชัดเจน แล้วก็มามาไปไป หรือสามารถเป็นลักษณะความสัมพันธ์ที่ห่างไกลกันด้วยระยะทางได้ด้วยนะคะ The Fool กับ Temperance เป็นไพ่แห่งการโยกย้าย เป็นไพ่ของการเดินทางนะ เพราะฉะนั้นในความสัมพันธ์นี้เนี่ย มันมีเกณฑ์ที่เรียกว่าถ้ามันจะไปต่อได้ หรือถ้ามันจะไปต่อไม่ได้ มันมีปัจจัยเกี่ยวกับเรื่องของการโยกย้าย มันมีปัจจัยเกี่ยวกับเรื่องของการเดินทาง location ของคุณและเขาเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะคะ มีราศีสิงห์ขึ้นแล้วก็ราศีธนูขึ้นด้วยนะ อ่ะ ไปดูซิ <coughs> ขอไพ่หน่อยค่ะ ราศีกุม คุณรู้สึกยังไงกับเขาอะ คุณรู้สึกยังไงกับเขาคะ ราศีกุม มีไพ่ The World มีไพ่ Hangman นะ มีไพ่ Hermit ค่ะ ราศีกันนะคะ มีไพ่ The Empress หนึ่งถ้วย แล้วก็ เก้าไม้ อืม ได้มา โอเค นี่ดูสิ โอเค ไพ่ให้เขาค่ะ เขารู้สึกยังไงกับคุณคะ ชาวราศีกุมลัคนากุม คนคนนี้เขารู้สึกยังไงกับคุณ ขอไพ่หน่อยค่ะ ขอไพ่หน่อยนะคะ ไนท์ถือไม้ แปดถ้วย สองไม้นะคะ Hierophant ค่ะ ราศีพฤษภนะ โอ Tower ก็มา แล้วก็ห้าดาบนะคะ ได้ไหม โอเค โอเค มาค่ะ ไพ่แถวบนนะคะ เป็นความคิดความรู้สึกของคุณ แล้วก็ไพ่แถวล่างเป็นความคิดความรู้สึกของเขาต่อคุณนะคะ นี่เป็นการอ่านดวงความรักแบบทั่วไป อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้าง ไม่ตรงเลยสลับกันได้ค่ะ หน้าไพ่พี่อาจจะไม่ได้ apply สำหรับทุกๆคน เพราะว่ายังไม่ใช่การดูดวงส่วนตัวนั่นเองนะคะ จากที่เห็นนะ อืม สถานการณ์ในความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขานะชัดเจนว่ามันมีปัญหาในเรื่องระยะทางเข้ามาเกี่ยวข้องนะคะ ปัญหาในเรื่องระยะทางเข้ามาเกี่ยวข้อง ส่วนหนึ่งเนี่ย ตัวคุณเองค่อนข้างมีความรู้สึกว่า คุณยังรอคอยคนคนนี้อยู่นะราศีกุม คุณและเขาน่าจะมีประเด็นปัญหาการจากไพ่ข้างล่างที่ขึ้นมา คุณยังรอคอยเขาอยู่ คุณยังคิดว่าความสัมพันธ์นี้มันมีแนวโน้มเป็นไปได้ เขาแค่เงียบไป ปัญหาค้างค้าง วันหนึ่งก็คงจัดการได้ คุณมีความรู้สึกอย่างนั้น ว่าคุณเลือกแล้วอะคุณเลือกแล้วว่าเป็นคนนี้อะนะคะ คุณเลือกแล้ว เพราะฉะนั้นการที่คุณมีความรู้สึกว่าอะไรที่เราใส่ความพยายามลงไป อะไรที่เรารู้สึกลงไป มันสูญเปล่าไม่ได้นะคะ จากที่เห็น ถึงแม้เขาจะเป็นคนเงียบหน่อย ถึงแม้อายุระหว่างคุณกับเขามันจะต่างกันนะคะ ถึงแม้อะไรหลายๆอย่างมันจะเหมือนเข้ากันไม่ได้ก็ดี หรือมันไม่คุ้นชินก็ดี แต่คุณก็มีความรู้สึกว่าคนนี้ก็ยังเป็นคนที่เรารักอะมันยังเป็นอะไรที่เรามีความรู้สึกว่าเราต้องการนะฮะ ในส่วนของเขาเนี่ย ไนท์ถือไม้เท้าขึ้นเนี่ย แล้วมีไพ่ The Tower กับ Hierophant เนี่ย ในความสัมพันธ์นี้เนี่ย คนคนนี้ค่อนข้าง คิดมากในเรื่องของระยะทาง ที่มันห่างกัน คิดมากในเรื่องของอนาคตนะคะ คิดไปแล้วมองไปแล้ว เอ๊ะ มันจะไปได้จริงไหมนะ เรากับเขาเดินทางกันคนละถิ่นคนละที่เป็นไปได้ไหมนะจะอยู่กันอย่างนี้ได้ไหมนะ long distance relationship มันจะ work จริงๆหรอ จากหน้าไพ่ที่ขึ้นมาให้ราศีกุมนะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย จากความสัมพันธ์นี้เนี่ย เขาก็มีความรู้สึกว่า ถ้ามันจะต้องห่างกันแบบนี้ไปเรื่อยๆ หรือความสัมพันธ์นี้มันจะสนิทกันได้อะ มันก็ต้องอยู่ใกล้ๆกันดิ ถ้าอยู่ไกลๆกันเนี่ย มันก็มีปัญหามีประเด็นหรือว่ารอดยากอย่างนี้ได้ด้วยนะคะ มันเป็นฟีลประมาณนั้นนะ เขาค่อนข้างคิดเยอะมากกว่าเราอะเอาใจใส่ในความสัมพันธ์เต็มที่ แต่ตัวเขาเองมองถึงความเป็นไปได้นะ ว่าความสัมพันธ์นี้มันเป็นไปได้จริงไหมอะ มัน work จริงหรือเปล่า มันรอดไหม อะไรประมาณนี้นะคะ นอกเหนือจากนี้ก็มีราศีพฤษภนะคะ ราศีสิงห์ ราศีพิจิก ราศีกุม ขึ้นมาด้วยนอกเหนือจากราศีกันราศี อ่ะ ใช่ มีพฤษภอยู่ตรงนี้แล้ว โอเค ไปต่อ เรามองที่ใจ เขามองที่ความเป็นไปได้นะคะ ไหนดูสิ ขอไพ่หน่อยค่ะ เขาชอบคิดถึงคุณตอนไหนอะราศีกุมลัคนากุม คนคนนี้เขาชอบคิดถึงคุณตอนไหนคะ ดูสิ อืม Wheel of Fortune นะคะ The Chariot ค่ะ ราศีกรกฎ Emperor ราศีเมษ แล้วก็ Hierophant เรื่องเกี่ยวกับการเดินทางนี่แหละ เรื่องเกี่ยวกับการเดินทาง เรื่องเกี่ยวกับเชื้อชาติ เรื่องเกี่ยวกับอายุเนี่ยแหละ มันไม่ใช่ชอบคิดถึงนะ พอมันเป็นไพ่ลักษณะแบบนี้ แปลว่าเขาคิดเรื่อยๆ แล้วเขามีความรู้สึกว่า มันเป็นเรื่องที่แก้ไม่ได้ มันจะไปด้วยกันได้จริงๆหรอ อะไรแบบนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ย คนคนนี้ค่ะ เวลาที่ เขาทำงานหรือทำอะไรอย่างเงี้ย อันเนี้ยมันจะเป็นความรู้สึกที่ว่าชะตาลิขิตมาให้เราต้องพบอุปสรรคในความสัมพันธ์หรือเปล่า อะไรหลายๆอย่างมันดูไม่สะดวก เราอะสะดวก แต่เขาอะในสายตาเขาที่มองมามันรู้สึกเหมือนแบบ อะไรหลายๆอย่างไม่ค่อยไม่ค่อยเข้าข้างเขาสักเท่าไหร่ โดยเฉพาะเรื่องราวที่มันเปลี่ยนแปลงไม่ได้ลิขิตไม่ได้นั่นเองนะคะ อ่ะไหนดูสิ ถ้าเขาเป็นคนที่ชอบเงียบหายเนี่ย ทำไมเขาชอบเงียบหาย ขอไพ่หน่อย ควีนถือไม้ สามถ้วยนะคะ ควีนไม้สามถ้วย แล้วก็ไพ่เด็กถ้วย แล้วก็ไพ่หกถ้วยนะคะ หน้าไพ่เนี่ยนอกเหนือจากเรื่องของงานแล้ว พี่ว่าเขาน่าจะ popular ในกลุ่มเพื่อนฝูงเขานะ popular ในกลุ่มเพื่อนฝูงเขาด้วยความที่เขาอาจจะเป็นคนที่ทำงานเก่งนะคะ แล้วก็มีลูกน้อง มีคนที่อายุน้อยๆอ่ะเข้าหาเยอะนะคะ เข้ามาขอ ความช่วยเหลือ เข้ามาปรึกษา อะไรแบบนี้ บางคนก็แบบ เอ้ย พี่พาไปเลี้ยงข้าวหน่อย อะไรประมาณนี้ ตัวเขาเองไม่ค่อยว่างสักเท่าไหร่นะคะ ไม่ค่อยว่างสักเท่าไหร่จากที่เห็นนะ อ่ะ ไปดูต่อ ไหนดูซิ ขอไพ่หน่อยนะคะ เขาพูดถึงคุณกับคนอื่นไหมคะ เขาพูดถึงคุณกับคนอื่นไหมคะ ถ้าพูดพูดว่าไง ขอไพ่หน่อยค่ะ มีไนท์ถือเหรียญ มีไพ่สามไม้ มีไพ่ The Empress แล้วก็มีไพ่ The World คนคนนี้ไม่ใช่คนช่างพูด เขามีความรู้สึกว่าความสัมพันธ์เนี้ยมันจะพัฒนาได้ มันจะเป็นไปได้อะ ต้องให้แบบลงหลักปักฐาน ต้องให้เจอใครสักคนที่ลงเอยได้จริงๆก่อนเขาถึงจะพูดถึงจะเล่าให้ใครฟัง นะคะ ไม่ใช่คนพูดนะ เออ ดูสิ แพลนในใจที่เขาคิดที่จะทำกับคุณค่ะ ชาวราศีกุมลัคนากุม แพลนในใจที่เขาคิดที่จะทำกับคุณค่ะ มีไพ่ The Sun ควีนไม้นะคะ ห้าไม้ และไพ่ไนท์ถือดาบนะคะ หน้าไพ่เหมือนตัวเขาเองน่าจะมีเรื่องที่อยากพูดอยากเคลียร์กับคุณให้เข้าใจ นะคะ เกี่ยวกับสถานะหรือเกี่ยวกับ อะไรหลายๆอย่างที่ ใช้เรียกว่าหลายอย่าง ใช้บางอย่างดีกว่า บางอย่างที่เขารู้สึกว่ามันน่าจะเป็นเรื่องที่ถ้าไม่พูดตอนนี้แล้วปล่อยยาวๆไปอ่ะ มันน่าจะเป็นประเด็นปัญหาในอนาคตได้ เพราะ เพราะฉะนั้นเนี่ย เรื่องที่เขาจะพูดเนี่ย จะเป็นเรื่องที่อาจจะเรียกว่าเป็นประเด็นขัดแย้งเยอะๆขึ้นได้ในอนาคต ถ้าเขาไม่เคลียร์ ถ้าเขาไม่ทำให้กระจ่าง ถ้าเขาไม่ทำให้เข้าใจในเวลานี้ ได้ยินจากปากเขาดีกว่าไปได้ยินจากคนอื่น หรือว่าเป็นเรื่องที่ถ้าเขาจะต้องตำหนิคุณก็ให้เขาเป็นคนตำหนิดีกว่าให้คนอื่นมาตำหนิ อะไรแบบนี้ คุณเป็นใครในชีวิตเขาในเวลานี้อะคะ คุณเป็นใครในชีวิตเขาในเวลานี้ ดูหน่อย มีไพ่หนึ่งถ้วย มีไพ่ The Lovers หนึ่งถ้วย The Lovers แล้วก็เป็นไพ่หนึ่งไม้นะคะ แล้วก็มีไพ่เจ็ดไม้ สถานการณ์ความสัมพันธ์ในเวลานี้นะ ตัวเขาเองกำลังคิดพิจารณาและจะทำการศึกษาคุณให้ได้มากขึ้นนะคะ ว่า มันมีความเป็นไปได้มากน้อยแค่ไหน เพราะว่าจริงๆเขาก็ไม่ใช่ว่าเขาไม่ชอบคุณ แต่เขาเป็นคนมองความสัมพันธ์อย่างเป็นไปได้เสมอๆ เพราะฉะนั้นเนี่ยความรักความรู้สึกที่เขามี ก็มีให้คุณเหมือนกับที่คุณมีให้เขานั่นแหละ ถึงอาจจะไม่เท่ากัน คุณอาจจะอินกับเขามากกว่าที่เขาอินกับคุณนิดหนึ่งนะฮะ อ่ะ ไหนดูสิ แล้วตัวเขาเองอะ อยากให้ความสัมพันธ์นี้เป็นไปในรูปแบบไหน ดูสิ ตัวเขาเองอยากให้ความสัมพันธ์นี้เป็นไปในรูปแบบไหนนะคะ มีไพ่ไนท์ถือถ้วยค่ะ มีไพ่ Judgment ค่ะ มีไพ่ Tower แล้วก็มีไพ่ Death ดูสิ สถานการณ์ในความสัมพันธ์นี้นะ มันเป็นหน้าไพ่เหมือน ถ้าในเวลานี้นะ คุณและเขามีประเด็นมีปัญหากันนะ จังหวะการพักการเบรกการวาง กันไว้ก่อนอาจจะเป็นจุดที่ดี อย่าปล่อยให้มันไปถึงจุดที่เราไม่โอเคซึ่งกันและกันนะคะ มันเป็นเรื่องแบบนั้นได้อะ เพราะอย่างที่บอกอะ มันเป็นคนใดคนหนึ่งที่มีความรู้สึกว่าถ้าไม่พูดไม่เคลียร์ปัญหากันให้เกิดขึ้นที่มันเกิดขึ้นมาก่อนอะ กลัวมากๆเลยว่าวันหนึ่งมันจะมาถึงจุดที่คุณและเขาต้องแตกหักอะ ให้ระมัดระวังไว้ด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเขาอยากจะพูดอยากจะเคลียร์อะไรฟังเขานะ อย่าพยายามแบบไม่ฟังไม่ฟังไม่ฟัง เพราะคนคนนี้เป็นคนที่เรียกว่าถ้าหากจะได้ตัดแล้วเนี่ย อันนี้คือเรียกว่าไม่เหลือเลยนะ พอเป็นไพ่แบบถ้าเขายื่นข้อเสนอมาแล้วอย่างเงี้ย Judgment Tower Death เนี่ย แล้วคือแล้วเลยนะคะ อ่ะ ไหนดูซิ แนวโน้มความสัมพันธ์ในช่วงระยะเวลาอันใกล้ราศีกุมลัคนากุม มีสองไม้นะคะ มีไพ่เฮโรแฟนต์นะคะ มีไพ่หนึ่งเหรียญค่ะ แล้วก็มีไพ่สามดาบนะคะ แนวโน้มความสัมพันธ์ในช่วงระยะเวลาอันใกล้ พี่มีความรู้สึกว่าความสัมพันธ์นี้นะ มันจะเป็นการรอคอย commitment น่ะ มันจะเป็นการรอคอย commitment มันทรมานตรงที่มันนาน เราจะมีความรู้สึกได้เลยว่าแบบ เออ ความสัมพันธ์นี้เนี่ย ส่วนหนึ่งที่มัน delay มันช้าเนี่ย เราเชื่อใจความสัมพันธ์นี้ได้ไหม เขามีคนอื่นหรือเปล่า มันเป็นจังหวะของการรอคอย รอคอยแล้วมันทุกข์ จากที่เห็นว่าคุณต้องการการ commitment คุณต้องการความสัมพันธ์ที่ถ้า ถ้ามีรักซ้อนคือต้องการแบบเลือกฉันไหมอะ อะไรเงี้ย หรือว่าจะปันใจไปให้อีกคนอะไรแบบเนี้ย เขาอยากบอกอะไรกับคุณเนี่ย ชาวราศีกุมลัคนากุม Emperor นะคะ ไพ่ Tower Temperance แล้วก็แปดดาบนะคะ จากหน้าไพ่เนี่ยเขามีความรู้สึกเหมือนถ้าเขาทำไม่ดีกับคุณ แล้วเขามีแผนในใจเหมือนที่พี่พยายามจะเลี่ยงการอ่านไพ่เลิกไพ่แยกอะ มันจะเป็นลักษณะเหมือนประมาณว่าเขาจะพูดว่าเขาอยู่ในจุดที่เขาก็ไม่มีทางเลือกมาก นะคะเขาไม่มีทางเลือกมาก เพราะฉะนั้นเนี่ยการเลิกการห่างการแยกการมูฟของเรามันเป็นความจำเป็นละ เขาเขาหาทางหรือเขาทำดีกว่านี้ไม่ได้ละ ไม่รู้ว่าทำดีกว่านี้ไม่ได้จริง หรือว่าจริงๆตั้งใจจะเป็นแบบนี้ นึกออกใช่ไหม เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าใครก็ตามอยู่ในลักษณะความสัมพันธ์นี้ พี่เชื่อว่านี่คงไม่ใช่ความรักของราศีกุมทุกท่านที่เข้ามาดูหรอก แต่น่าจะเป็นสารบางอย่างที่ไพ่ต้องการสื่อสารไปให้ใครสักคนในกลุ่มท่านผู้ดู ในคลิปนี้นั่นแหละ อย่างไรก็ดีพี่เอาใจช่วยนะคะ ถ้าเราอยู่ในความรักความสัมพันธ์ เราตั้งใจจะพัฒนาความสัมพันธ์ตลอด แต่ในขณะที่อีกคนนึงตั้งใจจะห่างจากเราตลอด นะ เอาใจช่วยค่ะ ไพ่อยากแนะนำอะไรชาวราศีกุมลัคนากุมคะ ขอไพ่หน่อยค่ะ ไพ่ขึ้นมาบอกว่าอย่าเศร้าเลย อย่าเศร้า อย่าอะไรอาวรณ์นะคะ ถึงไพ่ขึ้นมาบอกว่าอย่าเศร้า ก็เศร้าอยู่ดี <laughs> ก็เศร้าก็รอคอยอยู่ดี ไพ่ขึ้นมาบอกอย่างหนึ่งว่า อย่าเพิ่งคิดว่านี่คือจุดจบ อย่าเพิ่งคิดว่านี่คือคนที่ฟ้าส่งมา ให้เชื่ออะไรได้อย่างหนึ่งว่าถ้าคุณอยากได้ความรักความสัมพันธ์ดีๆอ่ะ ถ้าคนคนนี้ส่งส่งพลังงานที่ไม่ดีมาให้คุณ คุณบอกตัวเองเลยไม่ใช่คนนี้ คนนี้ไม่ใช่คู่ฉัน แน่นอนเราทุกคนอยากได้ความรักความสัมพันธ์ที่ดีลองเทียบสิคะ เวลาเราทำงานในบริษัท ถ้าเรารู้สึกว่าเราเข้ากับที่นี่ไม่ได้สิ่งที่เราจะทำเราจะทนที่นี่ต่อเราจะย้ายออก ใช่เราย้ายออก เราไม่ต้องทน คล้ายๆกันความสัมพันธ์ก็เช่นกันนะคะ เมื่อเราอยู่ในความสัมพันธ์แล้วรู้สึกว่าเอ้ยมันพัฒนาไม่ได้หรืออยู่แล้วมันทุกข์มากกว่าสุขอะ เราเลือกได้นะ เราเลือกได้ วันหนึ่งเราจะได้เจอคนเจอ partner ที่เหมาะสมกับเรา แล้วเราก็จะอยู่กันได้ยาวๆนะคะ ประมาณนี้ค่ะ เป็นกำลังใจให้ชาวราศีกุมลัคนากุมนะคะ โอเคจบไปแล้วสำหรับดวงความรักความสัมพันธ์ของกุมลัคนากุมในเดือนมิถุนายนนี้นะคะ ขอบคุณทุกท่านมากๆเลยค่ะที่เข้ามารับชมนะ ขอบคุณสำหรับการกดติดตามด้วยนะคะ Subscribe Like Comment อย่าลืมกดกระดิ่งค่ะพี่ลงคลิปได้ดูก่อนใครนะ วันนี้ไปก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ